ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มาครับมาพบกับขุนทองคือเก่าในช่องขุนทองกินแหลกครับผม <laughs> ซุปหน่อไม้ส้มครับผม กับปิ้งปลาเค็ง พี่น้องเอ้ยปลาเค็งสองตัวครับสามชั้นดำดำบ่ดำเลยครับ <laughs> ปลาเค็งไหมครับโอ้ยไหมครั้งหนึ่งบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง กับซุปหน่อไม้ส้ม เจียวหน่อไม้ส้มบานพ่อเบิร์นครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือเก่า คานลำไรครับ แซ่บคือเก่า กับหมี่นี่ครับ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าครับ กับกลิ่นข้อกินไล่พด มาครับพี่น้องครับกินข้าวกับคุณทองครับ เจ้าหน่อไม้ส้มพี่น้องเลย ผักบุ้งกับเยตา อืม สามชั้นกับย่างไปพี่น้อง น้อง แข้งให้สามชั้นกัน บะส้มราคาแพง มูกเลย น้อง ปลาเข่งปลาเข่ง บ้านค่อยค่อยเอิ้นปลาเข็ง พี่น้อง มันเหนียวทิมใส่ แซ่บพี่น้องเอ้ย ตูดไปใช่ไหม เนื้อปลาเข็ง แซ่บ เจียวน้ำส้มครับ ครั้งหนึ่งไหม ไม้กับไม้จะเก็ตเหมือนครับ ปลาเข็ง กินกับเจียวหน่อไม้ส้ม หน่อย บ้านผมเอิญเจียว บางพื้นที่เอิญสุบ ลอง ปิ้งปลาเข็ง ปลาเข็งน้องหิน ตักให้เมื่อเช้านี้ครับโอ้ขอบคุณมากๆสองตัว ห้ากินมากเด้อ แกงเนี่ย ห้าใบกระข้างเธอองค์ไหมครับข้องกิน ข้องยักษ์ ซื้ออย่างเดียวไม่ไหวหรอกทุกวันนี้ครับจะบอกให้พี่น้องครับ ซื้ออย่างเดียวสั่งเดียวไม่ไหวหรอก ชีวิตเปลี่ยน ผมบอกให้เลย มีข้องยังกินเขากินตัวธรรมชาติบ้านเรา พวกมันเจียวน้ำไม่ส้มครับ สุด โอ้ยพี่น้องครับ มันครับ ปลาเข่งครับ ปลาเข่งปลาหมอ คนไทยเขาเรียกปลาหมอ โอ้โอ้ยโอ้ย สลัด น้อง น้อง ผมสาวน้ำปลาร้าไว้ครับนุ่มจีน อืม ใส่พริกผงโคตรเผ็ดเลย อืมพี่น้อง ของกินง่ายๆครับ เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับคุณหลวงอีกค่อยๆ เริ่มได้เรื่อยๆ เหลือกะเลิกงานมา ลงเลย น้องหินน้องเข็มจับ ปลาเข่งแค่สองตัว เลยมาย่างครับ ย่างใส่สามชั้นสามชั้นกับแผงขนาด ผมเลยมา เจ้าหน่อไม้ส้ม เข้ากันเลยครับเนี่ย เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับผมไว้ติดตามคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์ขุนทองกินแหลกเลยครับสวัสดีครับ